ทำไมมีคนถามผมว่า ว่าทำไมผมหล่อ โดม เดอะสตาร์ ณเดชน์ มีแต่ผมหล่อกว่าสองคนนี้ เพราะว่าผมกินวิตามินซีที่ดีที่สุด เราจะมาเริ่มกันทำวิตามินซีแล้วนะครับ ตัวแรก มันจะทำให้ผมแข็งแรงนะครับ ผมคืออาร์มนะครับ ที่ถือกล่องนมนี่นะครับ มันคือ นมที่แข็งแรงนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ มาเป็นน้ำ โอเคนะครับเอาไว้เอาไว้ตรงนี้ ส่วนที่เหลือก็ วิตามินซีของชอบของผมนะครับ เป็นรสส้มนะครับ แกะ อืม โอเคนะครับ ใส่เข้าไปนะครับสามเม็ด เห็นไหมครับ นมกับ วิตามินซีนี้ครับ มันจะได้เสียงดังนะครับ มันยังเบาเกินครับ นี่ครับ นี่ครับทำให้ผมแข็งแรง เมื่อก่อนมันเต็มขวดมากๆ เพราะผมกินทุกวัน อันนี้สองปีกว่าๆแล้วที่ผมกิน อืม เรียบร้อยครับ แล้วก็ นี่ครับ ของชอบผม กระต่ายบินนะครับ มันจะทำให้ผมเป็นผิวสีขาวนะครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็ ตะไคร้เป็นวิตามินซีที่ดีที่สุดของสมองนะครับ น้ำเป็นน้ำแบบประเภทหนึ่งนะครับ ที่ดีต่อสุขภาพมากๆ ต้องจับนะครับ อันนี้ผมล้างมือแล้วนะครับ ใส่เข้าไปนะครับหนึ่ง นิ้ว ส่วนอันสุดท้ายที่สุดนะครับ เห็นไหมครับ มันเหมือนกับ นมเลยนะครับ แต่มันจะทำให้กล้ามคุณใหญ่ที่สุด เดี๋ยวดูกล้ามผมนะครับ แข็งแรง ทนทาน แข็งแกร่ง ใส่ได้เลยครับ อืม ยืด มา เรียบร้อย คราวนี้ก็คนนะ โอเค แล้วก็ต้องเขย่ามันก่อนนะ คราวนี้ก็เท เทใส่แก้วใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมแม่ขอเป็นสีนะครับสีขาวนะครับอย่างเยอะเลยครับ อุ้ย อะไรกันได้เนี่ย อุ้ย กินไปดีกว่า หมดครับ แข็งแกร่ง และก็ สุขภาพที่ดีต่อคุณ